Hello everyone, welcome to เจ เจ Channel เย้ ทุกคนเห็นอะไรไม่เอ่ยตรงนี้ วันนี้จะมา unbox พัสดุเครื่องเขียนกันจ้า เย้ ช่วงเรามาเริ่มทีละพัสดุกันได้เลยนะคะ
เรามาเริ่มพัสดุอันไหนก่อนดี มีทั้งแบบทั้งอันเนี้ยอันนี้ก็มีกล่องอันนี้ก็มี ทีนี้
เอากล่องก่อนแล้วกัน กล่องมันมันใหญ่ นี่นะคะ นี่ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น planner เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่สมุด ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ต้องเปิดแบบค่อยๆ เปิดเบาๆ นี่จะเป็น planner นี่เขาจะหุ้มปกมาให้ด้วยนะทุกคน ปกใส จะเป็นปฏิทินรายเดือนนะ ก็มีทั้งหมด สิบสอง เดือน หลังจากปฏิทินรายเดือนก็จะเป็นรายสัปดาห์นะคะ Sleep Tracker พัสดุชิ้นที่สอง เอาอันไหนดี อันนี้ไหม อันใหญ่ไหม อันนี้เนาะ อันนี้ อันนี้ก็คือพัสดุชิ้นที่สองนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของของแถมนะคะ ก็จะมีกระดาษโน้ตแล้วก็สติกเกอร์แบ๊วๆนะคะ นี่อันนี้จะเป็นสมุดนะคะทุกคน อันนี้มันจะเป็นแบบสมุดแล้วมันจะมีรูปอยู่ในนี้อ่ะทุกคน และอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเหล่าบรรดาสติกเกอร์ นี่มีสีชมพูหนึ่ง สีม่วงสอง สีเขียวสาม แล้วก็สีน้ำเงินสี่ ร้านที่สามขอเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ อันนี้จับจับดูก็จะเป็น masking tape คือเอาดีๆนะ เนี่ยหลุดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย หลุดง่ายเวอร์แพ็คเนาะ นี่จะเป็นในส่วนของ masking tape อันนี้จะเป็นลายยุค เก้าสิบ นะคะ ทุกคนก็จะมีพวกโทรศัพท์พวกอะไรต่างๆ นี่พัสดุชิ้นที่สี่นะคะทุกคน อันนี้ซื้อมาแบบค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันถูก นะคะ คืออันไหนของแพง เจก็ไม่ซื้อนะคะ เนี่ยพัสดุทุกอย่างเครื่องเขียนทุกอย่างที่ซื้อมาเนี่ยไม่มีอันไหนแพงเลยทุกคน จริงๆ ถ้าแบบ เออถ้ามันซื้อรวมๆกันมันมันก็แพงแหละ แต่ถ้าแบบชิ้นเดียวๆอ่ะมันไม่แพงหรอกทุกคน เพราะถ้าแพงฉันก็ไม่ซื้อหรอก ฉันก็เสียดายตังค์เป็นเหมือนกันเนาะ อืม ซื้อของแบบถูกๆดีกว่า เพราะของถูกและดีในโลกนี้ก็มีเยอะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสติกเกอร์กันก่อน เพราะเทป ฉันว่าอย่างต่ำประมาณห้าม้วนอะเอาดีๆ สติกเกอร์นี่ วิน่ารักมากทุกคน ดูสิ จะเป็นลายเดียวกันเจซื้อมาสองอันนะคะ จะเป็นลายแบบสีฟ้าน้องหมี ถามว่าซื้อมาได้ใช้ไหม ก็ไม่ได้ใช้หรอก ซื้อมางั้นแหละ ใช้แบบ อันอื่นอะอ่ะ อันนี้จริงๆ ต่อไป สติกเกอร์เหมือนเดิม เยอะมากทุกคนคือแบบ ฉันลืมดูอ่ะ ฉันไม่มีที่เก็บอ่ะ นี่ ทุกคนเจซื้อมาเยอะมาก อันนี้จะเป็น ลายของสีเหลืองนะคะ ทุกคน สีน้ำเงิน สีม่วง สีเขียวก็สองอันนะคะ และอันสุดท้ายสีชมพู พิงค์ มาดูอันสุดท้ายกันเลย อันสุดท้ายก็จะเป็นเทป หาเทปสักครู่ ทุกคน เจซื้อเทปมาสิบเอ็ดม้วน สิบเอ็ดม้วน ฉันซื้อเทปมาสิบเอ็ดม้วนคืองง อ่ะเลิศมาดูลายที่ชอบที่ฉันซื้อแบบเยอะที่สุดลายนี้ฉันซื้อห้าม้วนเลยทุกคน ก็จะเป็นลายนี่น้องสีเขียวนะคะ ลายจริงคือสวยมาก อันนี้ฉันซื้อมาห้าม้วน อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ คือซื้อมาเยอะมาก คือน้องใช้ คือแบบน้องลายสวยอ่ะ ฉันชอบลายแบบนี้อ่ะ ฉันก็เลยซื้อมาตุนไว้ห้าม้วนเลย ก็คือแบบเลิศๆเพื่อความปัง ต่อมาก็จะเป็นลายที่ซื้อสองม้วน ลายที่ซื้อสองม้วนลายแรกก็จะเป็น ลายนี่ เป็นลายแบบผักผลไม้อ่ะทุกคน นี่ ลายน้องคือแบบน่ารักมาก เป็นแบบลายสกอตหวานเอ่ยกลอยใจ นะคะ ซื้อสองม้วนอันที่สอง จะเป็นในส่วนของลายนี้ เลิศนี่ อันนี้ไม่มีหน้าเทปนะทุกคนแต่ เทปจริงคือสวยมาก ฉันชอบ ฉันก็เลยซื้อมาสองเลยจ้ะ ถ้าหมดอันนี้อีกก็คือซื้อห้าเลย ถ้าหมดอีกก็คือซื้อห้า อันเก่ายังไม่หมดนะ อันเก่ายังไม่หมดไปซื้อมาไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นลายสีเหลือง ลายแบบน้องแมว น้องต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นลายเชอรี่ เชอรี่แล้วก็พื้นหลังสีม่วง สวยมากทุกคน ร้านนี้ก็ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูร้านสุดท้าย อันนี้เป็นร้านที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือร้าน The Butter and Scotch ใน ไอ จี นะคะทุกคน ร้านของพี่ Peanut Butter นั่นเองค่ะ ที่เป็นคนที่ป้ายยาเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ณตอนนี้แล้ว อ่ะ อย่าเพิ่งแกะ ก่อนอื่นนี่ฉันให้ทุกคนดู เลิศ นี่นะคะก็จะเป็นสองอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสติกเกอร์กันก่อนนะคะ สติกเกอร์ก็จะเป็นลาย Mini Friend นะคะ นี่ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ masking tape ที่ Teddy Tape นะคะ The Butter and Scotch นี่ คือแบบน่ารักมาก หวานเอยกลอยใจเวอร์ เท่าที่เจไปดูมาเขาบอกว่าในเทปม้วนเนี่ยมีทั้งหมดหกลายนะคะทุกคน มันสามารถเอาไปตกแต่งอะไรได้ต่างๆมากมายโดยที่ไม่ซ้ำกันด้วยเนาะ เย่ตอนนี้ก็แกะพัสดุไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วเนี่ยยังไม่หมดอีก เดี๋ยวมีพัสดุมาอีกทุกคน ฉันบอกเลยมันจะมีมาอีก อันนี้แบบฉันอยากแกะ ฉันอยากใช้ ฉันแบบฉันรอมานานแล้วอะฉันก็เลยแกะก่อนแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ใครชอบพัสดุทั้งหมดนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นพัสดุนี้ในช่องแน่นอน เพราะว่าเราจะเอามาจด lecture planner แล้วก็จด bullet journal อะไรต่างๆ เดี๋ยวทุกคนได้เห็นอย่างแน่นอนนะคะ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย